อีกหนึ่งรายการที่เราติดตามกันอย่างต่อเนื่อง เป็นการสร้างฐานนักเตะสู่อาชีพ นั่นก็คือการแข่งขันฟุตบอลบางกอกพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งก็จัดในกรุงเทพมหานครโดยประธานเอนะครับวันก่อนเราไปดูเกมระดับดิวิชั่น 3 นะครับซึ่งก็เป็นการพบกันระหว่างอียิปต์ไทยนะครับซึ่งก็มีอดีตนักฟุตบอลดังนะครับเป็นชาวต่างชาตินะครับประเทศอียิปต์นะครับเจอกับทางด้าน DX ฟุตบอลคลับอะคาเดมี่นะครับก็มีอย่างเช่นสราวุธตรีพันธ์ณรงค์ชัยวชิระบาลนะครับรวมไปถึงประสิทธิ์น่วมสาลานะครับเป็นการสร้างนักเตะรากหญ้าเรียกว่าอายุยังน้อยนะครับการที่จะก้าวขึ้นไปสู่ฟุตบอลอาชีพนะค่อนข้างสูงนะครับรายการนี้จึงเป็นเวทีสำหรับทีมต่างๆนะครับซึ่งก็ทำการแข่งขันในฤดูกาลนี้นะครับ3ดิวิชั่นอาจจะมี 4 และดิวิชั่น 5 ด้วยนะครับเป็นเตะ แบบเงียบๆเป็นการสร้างนักเตะจริงๆนะครับหมุนเวียนเปลี่ยนนักเตะได้ตลอดเวลาก็ชื่นชมครับกับฟุตบอลรายการนี้ส่วนทีมใดที่จะร่วมการแข่งขันนะครับก็ติดต่อได้ที่ประธานเอนะครับนี่เราโปรโมทให้ฟรีเลยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังหลังเกมครับจากณรงค์ชัยวชิระบาลครับรวมไปถึงประสิทธิ์น่วมสาลานะครับเฮดโค้ชของทางด้าน DX ฟุตบอลอะคาเดมี่กันครับ
วันนี้เด็กก็ได้ประสบการณ์หลาย ๆ อย่างครับในเกมวันนี้ครับก็เด็กก็ทำตามเทคนิคเด็กชุดนี้ที่เราทำไว้คือจะเตรียมเพื่อจะส่งลีกในปีหน้าครับก็เลยมีรายการนี้ก็เลยส่งเข้าร่วมเพื่อให้เด็กมีเวทีเล่นตลอด ซ้อมอยู่แจ้งวัฒนะซอย 10 ครับผมเป็น Academy DX Academy ครับ
ชุดนี้เป็นไงครับพอใจไหมครับในการรวมสำหรับน้องๆเลย
ก็ถือว่าพอใจครับเพราะว่าเด็กก็ ซ้อมดีแล้วก็มาเล่นก็ถือว่าทำตามเทคนิคที่เราซ้อมมา
3ประตูที่ได้มา 1 เด็ก เล่นตามแท็กติกของโค้ช ก็เลย ทำให้ได้ประตูได้ง่ายขึ้นไม่ยากเท่าไหร่แต่ลูกที่ 3 อาจจะเป็นเรื่องของโชคด้วยจังหวะพอดีจังหวะประตูฝั่งนู้นกับพลาดแล้วเราทำได้พอดี ก็เป็นจังหวะของฟุตบอลไปครับ
ท้ายจะบอกอะไรสำหรับน้องๆชุดนี้ที่เล่นกันดีมาก
ก็ต้องขอบคุณเขาด้วยว่าเขาหนึ่ง เขาตั้งใจเล่นตามแท็กติกของโค้ชเฮดโค้ชพี่อู๊ดกับพี่ตั้มกับ2เขาไม่มีอาการบาดเจ็บในสนามให้เราเห็น
BBL League, this for our team first this good chance for make our team strong for standby for TA Cup.
And about BBL League, this good league, good people see it in this good league, and I respect BBL League and respect the people of BBL League also Cup. So this good chance for every team, show good player and they make team strong. Same my plan with our team EG Thai FC. I am play in BBL League for make good chance for make our team be strong and stand by for TA Cup for go to T Sam next season Cup. Welcome to T Sport TV in new stadium, our team EG Thai FC, Ladkrabang Stadium Cup. So today is the first game, our team in new stadium, Ladkrabang FC. This good way with plan our team EG Thai FC for make professional team. Same I say last time, plan our team EG Thai FC want to go to up in T-Sam next season Cup. So make plan for make a good stadium to our team for beautiful stadium, Ladkrabang Stadium for game home our team EG Thai Cup.